สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับ วันนี้นะครับมีของเข้า Aaron Gordon โฟร์ นะครับ มีหลายคนอยากถามประสบการณ์ว่าใส่คู่นี้มาเล่าให้ทีว่ารู้สึกยังไงนะครับ ก็อย่างแรกก่อนเลยนี่ กล่องเขาดูอวกาศนะ แพ็กเกจก็ดูโอเคนะครับ แต่ว่าพอมันมาจากจีนเนี่ยมันก็จะมีร่องรอยขนส่งมาสักนิดหนึ่ง แต่ว่าคู่นี้เนี่ยภาพรวมเนี่ยเขาดีไซน์กับ Aaron Gordon นะ อ้าวเปิดมาดูรองเท้ากันก่อน นี่รองเท้าหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือใส่ test เรียบร้อยนะครับ ผมขออนุญาตหยิบข้างเดียวนะ เพื่อสะดวกขึ้น อ่า นี่คือหนึ่งข้างนะครับ ผมได้มาเป็นสีม่วงส้ม ก็อย่างแรกเลย รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ย อันนี้คือผมว่าเขาดีไซน์ได้ดีนะ ความสวยเนี่ย อันนี้คือชอบเลย ดูตานี่ ดูตา เอ จี นี่ทำได้ดีมาก คู่สี ความเรียวของรองเท้า ตัวส้น ตัวที่ดึงเวลาใส่ แล้วก็ตัวตาของ Aaron Gordon ตัวตาของ สามหกหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลย ภาพรวมเนี่ย ถ้ามองถึงความสวยนะ ความสวยของ Aaron Gordon โฟร์ เนี่ย ผมให้สอบผ่าน สมมุติเต็มสิบเนี่ย ให้สักแปด ซึ่ง keyword สำคัญก่อนจะเล่าทั้งหมดเนี่ย ผมอยากให้ยกเรื่องราคามาคุยกันก่อน Aaron Gordon โฟร์ เนี่ย ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท ฟังไม่ผิดนะ สี่พันเก้าร้อย เกือบ ห้าพัน ซึ่งถ้าดูคลิปเนี้ย แล้วก็กดลิงก์ไปเนี่ย จาก สี่พันเก้าร้อย จะลดเหลือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท Aaron Gordon โฟร์ เหลือ สองพันห้าร้อย ลดไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องมองว่ารองเท้าคู่นี้ราคา สองพันห้าร้อย และก็เริ่มจะคุยสเปคของรองเท้ากันว่ารู้สึกยังไงกับ Aaron Gordon โฟร์ หลังจากที่อันนี้คือใส่ test มาละ ไปลองมาทุกสนามแล้ว สนามปืนปูนเรียบปูนขัดเนี่ยก็จัดมาหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ารู้สึกยังไงกับคู่นี้นะ เอาจุดแรกก่อน จุดแรกที่เป็นพระเอกของรองเท้าคู่นี้เลยเนี่ย นั่นคือตัวพื้นรองเท้านะ ตัวพื้นรองเท้าเนี่ยเป็นพื้นแบบก้างปลาเป็น herringbone นะ แล้วก็ตัวชั้นของพื้นเนี่ยจะเป็นยางแบบเป็นยางทึบ ซึ่งมีความแข็งผสมนุ่ม ไม่ได้เป็นยางอ่อนซะทีเดียว มีความนุ่มอยู่ พื้นเนี่ยสุดยอดเลย อันนี้คือคือความหนึบเนี่ยผมให้สิบเต็มสิบ ไม่ว่าจะเป็นสนามมีฝุ่นไม่มีฝุ่น มีฝุ่นปาดนิดเดียวเล่นต่อได้ ไม่มีฝุ่นยังไงก็หนึบ รองเท้าคู่นี้ลุยแบบหนึบมากอะเรื่องความหนึบนี้นี่ถือว่าชนะเลิศ ความหนึบนี่ดีมากๆ อันนี้ให้ก่อนว่าเรื่องความหนึบเนี่ยมีสิบคะแนนก็ให้สิบคะแนน เรื่องต่อมาการรองรับแรงกระแทก cushion ซึ่งนี่อยากให้ดูตรงนี้ พื้นมันเป็นพื้นโฟมนี้ ให้ดูด้านในด้านในมันเป็นโฟมเห็นไหม คุณดูดิ ถ้านิ้วผมกดไปเนี่ย กดเข้าหมดเลยอะโฟมมันนุ่มมากๆ ต้องบอกว่า คือถ้าใครใส่ Aaron Gordon สาม แล้วมาดู Aaron Gordon สี่ เนี่ย ให้ทิ้ง Aaron Gordon สาม ไปเลย ไอตัว Quick Foam ของเขาเนี่ย ที่เป็นโฟมแบบพระเอกสุดของค่ายเนี่ย มันมีความนิ่มมาก นุ่มแบบคือ ข้อดีของรองเท้าคู่นี้ที่ชอบนะ คือมันหนึบ มันหนึบแล้วเนี่ย เวลาพวกสายกระโดดเนี่ย ผมใส่รองเท้าคู่นี้ เดี๋ยวให้สังเกตอย่างหนึ่งคือ ผมไม่ได้ใส่ support เข่าเลย ทั้งๆที่ช่วงนี้เวลาผมใส่รองเท้าบางคู่เนี่ย ผมอาจจะมีอาการปวดเข่า ซึ่งถ้าใส่คู่นี้มันมีความนิ่ม มันมีความรองรับแรงกระแทกแบบดีจัดๆ แล้วก็เป็นรองเท้า balance ดี ผมมองว่าเรื่องโฟมเนี่ย เรื่องรองรับแรงกระแทกเนี่ย อันนี้ก็ต้องมีแบบเต็มข้อ คือรองรับแรงกระแทกในราคา สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย รองรับแรงกระแทก อันนี้ดีมากอ่ะยอมรับเลย อันนี้เกินราคา คุ้มเกินคุ้ม ถ้าชอบหนึบกับชอบโฟม จบแล้ว ได้สองอย่างเนี้ย สองพันห้าร้อย ก็เกินราคาแล้ว แล้วก็เรื่องรองรับแรงกระแทกเนี่ย สมมุติ สิบ สิบ ให้ประมาณ เก้า อันนี้วัดแบบวัดรองเท้าแพงๆด้วยนะ สิบ ให้ประมาณ เก้า แต่ถ้าวัดในราคา สองพันห้าร้อย เนี่ย อันนี้ทะลุราคา แล้วก็อีกจุดนึงเนี่ย วัสดุ คุณดูนะรองเท้า สองพันห้าร้อย คุณดูส้นที่เขาให้มาตา Aaron Gordon ดูดี ข้างหลังดูแน่นๆ ข้างหลังเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย heel counter กระชับมาก แล้วตรงนี้ตรงข้างหลังเนี่ยที่เป็นเป็นนวมไว้ล็อกเอ็นร้อยหวายเนี่ยก็ทำได้ดี วัสดุหน้าผ้ามันจะดูเป็นพลาสติกหน่อย อาจจะดูไม่ไม่ไฮโซหรูหรามาก แต่ว่าในราคา สองพันห้าร้อย เนี่ยก็คุ้มเกินคุ้ม ด้านข้างกันไถลก็ครอบมาทำได้ดีมาก อันนี้คือเรื่องวัสดุเรื่องการออกแบบเนี่ย ผมว่ามันชนะเลิศมากๆนะ อันนี้ยกให้ว่าทำได้ดีจริงๆ แล้วก็การ support support การใส่แบบฟิตพอดีเท้าอะไรอย่างเงี้ยเขามีเทคโนโลยี Quick Lock มาให้ ซึ่งจะเป็นตัวครอบตัวเชือกไว้ ผูกเชือกแน่นๆ ก็เข้าเท้าได้ดี แล้วก็ภาพรวมเนี่ยก็โอเคนะ ดีดีเลยแหละ แล้วก็แต่ติดนิดนึง ไอตัว sole plate ตัวข้างล่างเนี่ยสีม่วงเนี่ย sole plate ที่มันเป็นแผ่นกลางรองเท้าเนี่ย ผมว่ามันดูเป็น เป็น ที พี ยู ที่ไม่ใช่ ที พี ยู เกรดแบบดีมาก ไม่ได้เป็นคาร์บอน มันจะมีความโคลงเคงของรองเท้าเนี่ย อยากให้ดูเนี่ย เวลาบิดรองเท้าเนี่ยมันจะบิดได้ ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะมีผลนิดนึง แล้วก็อีกจุดนึงเนี่ย การใส่ความฟิตก็พอดีนะไอตัวลิ้นรองเท้าล็อกเอ็นร้อยหวายก็ล็อกได้ดี ภาพรวมเนี่ยเป็นรองเท้าที่ในราคา ห้าพัน ก็ออกแบบได้ดีมากๆ ในราคา สองพันห้าร้อย เนี่ยก็คุ้มเกินคุ้ม สิ่งที่ หลังจาก test ไปทั้งหมด หลังจาก test ไปทั้งหมด อันเนี้ย อันนี้ขอชื่นชมนะ ผมผมบอกเลยนะว่าผมเล่าให้ฟังแล้วกัน เวลาผมรีวิวเนี่ย ถ้ามันไม่ดีผมก็จะบอกเจ้าของแบรนด์ว่าเฮ้ยผมมีประสบการณ์แบบนี้ รองเท้าคู่นี้ ผมไม่ได้ love มากขนาดนั้นในวันแรก ผมรู้สึกว่าผมใส่แล้ว ผม ยังไม่ค่อยเข้ากับเท้าเท่าไหร่ มันต้องใช้เวลานวด ใส่ สองสาม ครั้งแรกเนี่ย โอ้โห ระบมเลยอ่ะ คือ คือ คือมันต้องนวดให้โฟมเข้าที่ ให้รองเท้าตรงหน้าเท้าเนี่ยมันนุ่มเข้ากับเท้าเราก่อน จนมันดีกับเท้าเราประมาณนึงเนี่ย แล้วมัน มันไม่ใช่รองเท้าตรงตำแหน่งผมอะผมเล่น point guard เล่นวงนอก อันนี้มันเป็นรองเท้าพวก พวก rebound จะชอบมาก พวกวงในจะชอบมาก จุดที่ผมก็คุยกับแบรนด์แบรนด์ก็บอกว่าบอกไปตรงๆได้เลย อะไรชอบอะไรไม่ชอบ รู้สึกยังไงบอกไปได้เลย ซึ่ง ถามว่ารู้สึกยังไง รองรับแรงกระแทกเนี่ย love มากๆ ความหนึบเนี่ย love มาก วัสดุหน้าผ้าไม่ได้ติดอะไร ระบบล็อกดาวน์ไม่ได้ติดอะไร ถ้ารองเท้าคู่นี้จะ perfect สำหรับผม จะ perfect สำหรับผมนะ จุดที่ผมรู้สึกว่า คนตัวใหญ่อะจะไม่รู้สึก อาจารย์แม็กอย่างเงี้ยบาสเกตบอลเขาจะไม่รู้สึก คือตรงหน้าพื้นมันเนี่ยเขาจะมีการเซาะร่องมาสองร่อง ถ้าคนน้ำหนักเยอะเนี่ยมันอาจจะเหยียบแล้วมันอาจจะแบนราบติดพื้นไปเลย รองเท้าคู่นี้ไม่ได้เป็น feel สูงนะ เป็น feel ติดพื้น แต่ว่าพอผมน้ำหนักไม่เยอะมากเนี่ย แล้วมันมีการเซาะร่องเนี่ย มันเหมือนเท้าของผมอะ่ะ มันไม่เหยียบกับพื้นปูนแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ตรงจังหวะที่เราจะจิกจิกเนี่ย จมูกเท้าเนี่ยจะจิกลงไปเนี่ย มันเหมือนมันจิกไปไม่โดนพื้นน่ะ แล้วเท้าเรามันเหมือนแบบ มันมีโดนส่วนโดนส่วนไม่โดนน่ะ ผมรู้สึกว่า สิ่งที่มีปัญหาผมของผมเนี่ยคือ ผมต้องนวดรองเท้าสักพักหนึ่งถึงจะใส่ได้ดีขึ้น แล้วก็ไอ้จุดที่มันไม่แตะพื้นเนี่ย เวลาผมใส่รองเท้าคู่นี้ ผมจะรู้สึก รู้สึก เครียดแล้วก็ล้าเท้า อ่ะ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะ ผมอาจจะตัวไม่ได้ใหญ่มากที่แบบเหยียบปุ๊บแล้วจะลงไปเต็มพื้น ผมตัวเล็กกว่า ผมเหยียบแล้วมันดูไม่เต็มพื้น เท้าผมมันจะเหมือนมีร่องอยู่ ผมใส่แล้วเท้าจะเครียด อันนี้ก็เป็นจุดที่ถ้าปรับตรงนี้ได้เนี่ยสวยเลย แล้วก็ไอ้ความโคลงเคงนี้ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้เท้าเครียด ปัญหาของผมเนี่ยข้อดีคือความหนึบ love มาก รองรับแรงกระแทกก็ดี แต่ว่ามันจะมีความเครียดในเท้าอยู่ ซึ่งอันนี้ถ้าถ้ามันปรับได้เนี่ยมันจะดีมากๆ ผมรู้สึกว่ามันมันเครียดเท้าไปหน่อยกับเท้าผมนะ ยังไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าใส่ไปอันนี้ใส่มาสิบวัน ถ้าใส่มากกว่านี้จะจูนเข้าอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วก็เรื่องไซส์ เรื่องไซส์เนี่ยอันนี้ก็ตกใจเหมือนกัน ซึ่งผมเนี่ยจากนี้ไปผมจะสั่งรองเท้าตรงไซส์ผมตลอด ผมใส่ สิบ ยู เอส สิ่งที่รองเท้าคู่นี้เป็นเนี่ยรองเท้าคู่นี้มันแบน มันแบนเห็นไหมมันแบนมันเรียว มันเรียวไปข้างหน้า ผมเป็นคนเท้าบาน ผมรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยผมเครียดเท้าเพราะเท้าผมบานแล้วมันเหมือนโดนบีบตรงกลางเท้านิดนึง คุณดูตรงแกนกลางเท้าอ่ะมันไม่ได้กว้างมาก มันเหมือนตรงกลางเท้าผมโดนบีบนิดนึง แต่ว่าพอใส่ไปเรื่อยๆ มันก็ค่อยๆดีขึ้น แต่แรกๆเนี่ยเครียดเท้ามาก ถ้าใครรู้สึกว่าเท้าบานมากเนี่ย เผื่อไซส์ ผมคิดว่าคู่นี้เผื่อไซส์ได้ เพราะมันเป็นรองเท้าเรียวยาว มันไม่ได้เป็นรองเท้าหน้ากว้าง แล้วเท้าผมแบนราบหน้ากว้าง ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดที่อาจจะต้องปรับ สามข้อคือ หนึ่ง รองเท้าซื้อมาไม่ประทับใจในวันแรก ต้องนวดก่อน นวดจนเข้าที่ถึงจะเริ่มโอเคกับมัน สอง ไอ้ตรงเซาะร่องเนี่ยผมใส่แล้วเครียดเท้า สาม ผมเท้าแบน คู่นี้มันเรียว ใครที่จะซื้อมันราคาดีมากๆ มันควรกดแหละ ใครที่จะซื้อเท้าบานเผื่อไซส์ อันนี้คือ สาม สิ่งนะ แล้วก็ภาพรวมเนี่ย รองเท้าคู่นี้บอกอีกครั้งในราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท ในราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท รองเท้า สองพันห้าร้อย ไอโฟมเนี้ยซื้อแค่โฟมอ่ะก็คุ้มละ ซื้อความหนึบเนี่ยก็คุ้มละ สองอย่างเนี้ยคือคุ้มเกินคุ้ม ที่เหลือเนี่ยมันก็มีจุดที่มันต้องจูนนิดนึง ซึ่งผมมองว่าโมเดลเนี้ย มันเป็นโมเดลที่ออกมาก่อนโยคิด มันอาจจะถูกจูนปรับปรุงในรุ่นของโยคิด มันเลยเป็น perfect ที่รุ่นโยคิด แต่ว่าคู่นี้ในราคา สองพันห้าร้อย ซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่ว่าก็มีข้อควรระวังที่บอกไป สาม ข้อ เน้นย้ำอีกครั้ง การล้าเท้า แกนกลางที่แคบ แล้วก็ใส่ไปมันอาจจะเหมาะกับพวกสายกระโดดสาย rebound สายวิ่งเนี่ย มันออกตัวไม่ได้มันเท่าไหร่เลย เลยไม่โดนเส้นผมนัก อันนี้ก็รีวิวแบบตรงไปตรงมา ใครที่เป็นสายกระโดด น้ำหนักตัวเยอะ test ได้ สองพันห้าร้อย คุ้มเกินคุ้ม ใส่แล้วไม่ต้องใส่ support ไม่ปวดเข่า อันนี้คือข้อดีของรองเท้าคู่นี้นะครับ เอาล่ะ นี่คือ ภาพรวมทั้งหมด หวังว่าอันนี้คือรีวิวแบบจริงใจเลยนะ คือแบรนด์บอกว่าใส่ไปเลยคุณก้อง ใส่ไปเต็มที่ ก็ประมาณนี้ ก็หวังว่าถ้าคู่หน้าเนี่ยปรับจูน สามสี่ ข้อมาเนี่ยหวังว่า Aaron Gordon ไฟต่อไปเนี่ยน่าจะมีประสบการณ์ที่ดีขึ้น แต่ในราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ใส่ลุยปูน ปูนหยาบนะ ก็มีรอยนิดนึงอ่ะ มันมันต้องมีรอยอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันราคาเนี้ยมันมันพอลุยปูนได้ ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจแล้วกัน ใครเป็นตัวใครสนใจเนี่ย กดลิงก์ได้เลยสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคุยกันนะครับ ใครที่ใส่อยู่มีประสบการณ์ยังไงก็มาแชร์กัน เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักไม่เท่ากัน วิธีการเล่นไม่เหมือนกัน อาจจะมีประสบการณ์ใหม่ๆที่ผมไม่รู้ รออ่านเม้นต์นะ วันนี้ลาแล้วครับ ขอบคุณแบรนด์ สามหกหนึ่ง ดีกรีด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้ใส่ test กัน วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ